วันใหม่ครับทุกคน กี่โมงแล้วตอนนี้สิบโมงแล้วเดี๋ยวเราไป จิ่วเฟิ่นกันเลยดีกว่า
แต่ดูมันไม่ติด
เฮ้ยตดมาแล้ว อีซี่การ์ด จิ่วเฟิ่นแล้ว ก็ตรงนี้เหรอตรงนี้ก็ได้ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ถึงแล้วจ้า จิ่วเฟิ่น นั่งรถมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะ นี่วันอังคารนะเนี่ยคือคนเยอะมากเลยเนาะ
วันพุธเด้อ
เออวันพุธ วันพุธก็ยังคนเยอะมาก โอเคครับไปครับ สด จ้า นี่เดี๋ยวเราไปลงน้ำชาก่อนเลยเนาะ อืมอืม ไปถ่ายรูป จุดสำคัญก่อน โอเค อุ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะอุ้ยตัวอยากกินนะ
ค่อยกลับมากินนี่ไงต้องกินอันนี้
อยากกินนะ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  อ๋อเดินตรงไปยาวๆเลยเดินตรงไปยาวๆเลย ใช่ คือแบบว่า คือของขายเต็มเลยเน้นชามีชาเต็มเลย
แซลมอนซอส
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงร้านนี้ไง
เออร้านนี้แหละ
เออร้านนี้ร้านนี้เดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน อืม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 
กินเลยนะน้อง
นี่ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะชิลๆคนน้อยอยู่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ อ่ะมาดูกันนะครับ
เดินดูทางด้วยเด้อ
ทุกคน กำลังงงว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่เพราะว่า
ไอ้โคมแดงอยู่ตรงไหนวะ
เพราะว่า
อ้าวนี่ไง นี่ไง
ไม่มันก็ต้องไปอีกไง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจอแล้ว
อ๋อแค่ตรงนี้เลยเหรอโอเค งั้นแค่ตรงนี้แหละ
เจอแล้วนะครับทุกคนตรงนี้ เนี่ยครับทุกคน มาถึงจุดที่ เขาถ่ายรูปลงน้ำชากันนะครับ โอเคครับไปต่อ
ไป
อืม ไหนครับมันคือตัวไหนอะ โอเคเจอจุดชมวิวแล้วเดี๋ยว เราไปถ่ายรูปกันครับไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ สวยงามมากครับ คือวันนี้ดีอย่างตรงที่เรามาแล้วมัน
มีแดด
ไม่มี ฝนเลยเนาะ
อืม
โดนแดดจ้าขนาดนี้ ไปเดินกันต่อ จริงๆมาไต้หวันครั้งนี้ก็คงแบบว่าไม่ได้แพลนอะไรกันมากมายนะหลวมๆไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ
Search Google เอาดาบหน้า
อืมถูกต้อง อ๋อเนี่ยเป็นร้านชา อันนี้คือร้านชาแล้วก็นั่งชมวิว
ไปกินจ้า
Hello เมนูโอเคอ่ะ
Yes, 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 yes.
อ๋อ อ๋อโอเค
Tea, coffee, juice, two person, order two drink.
Two drink โอเคโอเค
Okay, change shoes.
อ๋อโอเค ราคาก็ใช้ได้อยู่ แต่ก็สวยดี ใช้ได้ อ่า ได้ไหมอย่างนี้ ไหนดูสิมีอะไรบ้างเนาะ American coffee
เนี่ยมันมีอูหลงทีกับ เนี่ยมีหมดเลยอืม
houtong tea latte coffee hot
อ่า แล้วก็ orange juice โอเค
โอเค thank you
thank you
นี่นะครับจากวิวที่เรานั่งร้านกาแฟจิบชาชมวิว มาแล้ว ว้าว เราได้แล้วครับทุกคนอันนี้เป็น เราสั่ง คาปู
ส่วนอีกคนหนึ่งไม่กินกาแฟ
เอ้ย ไม่ใช่คาปู ลาเต้ อ่าแล้วก็ อากาศเนี่ย
อากาศดีเลย
มันเย็น อ่าแต่เราจะกิน น้ำส้ม
เพราะว่าเราไม่กินกาแฟไง
เออดูหน้าแมวกินน้ำส้มสิ โอเคอ่ะชิม
เพราะว่าแมวไม่กินกาแฟไง
อ่ะชิม
ชิลไหม
ชิลชิล ชิลมาก อร่อยไหมน้ำส้ม
อร่อยอร่อยเลย
อร่อยเลยเหรอ
อืม
ไหนลองกินดิ
ที่เนี้ยต้องกิน
ลองกินดูไม่ขึ้นวะ อืม น้ำส้มมันน้ำส้มจริงๆแหละ
อร่อย
มีเนื้อด้วย อร่อยดี เปรี้ยวก่อน แล้วหวานนิดๆอร่อยอร่อยอันนี้เท่าไหร่นะ ร้อยแปดสิบ
อืม
ไต้หวันดอลลาร์เนาะ แต่นี่ของผมนะ ผมคือคาปู เอ้ยไม่ใช่คาปูดิ ลาเต้ อันนี้ทุกคน สองร้อยไต้หวันดอลลาร์นะ อืม ก็ลาเต้ครับแต่ได้วิว วิวนี่คือดีสุดๆอ่ะดูสระ นะครับวิว work ดีครับทุกคนนั่งชิวๆ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวเรา ไปกิน ไอ้เส้นๆอะอะไรนะ วุ้นเส้นเมื่อกี้ร้านอะไรนะมันเรียกอะไรวุ้นเส้น
ตั้งหน้าเลยนี่ใช่ปะ
เออมันเรียกวุ้นเส้น
ร้าน
เดินไปเรื่อยๆครับวันนี้เราค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับที่ ไม่มีฝนเลย แดดเปรี้ยงสุดๆโอเคจากที่เดินมาก็เดี๋ยวไปกินอะไรนะ วุ้นเขาเรียกวุ้นเส้นลูกชิ้นน้ำใส ประมาณนี้ อ๋อมันเป็นจุด ชมวิว อีกนิดนึงนะครับ ร้อนมากครับทุกคน <laughs> ไหน ขึ้นมาทำไมนะ โคตรเหนื่อยเลย
หลอกให้ขึ้นมาทำไมเนี่ย
โคตรเหนื่อยเลย อ๋อเขาถ่ายกันตรงนี้เขาถ่ายกันตรงนี้ ถ่ายตรงนี้นี่นี่ไง นี่ไง เขาถ่ายอะไรกันตรงนี้ มันเป็นแบบเหมือนภาพภาพวาดแล้วก็มาถ่ายรูป เป็นแบบนี้เนาะตัวอย่าง ใช่เนี่ยมันเป็นเนี่ยตัวอย่างวาดภาพไว้แล้วก็อันนี้ของจริง ของจริงมันเป็นตรงนี้ ไหนดูสิ เนี่ยครับ อ่าเป็นภาพนะครับนี่ ก็มาถ่ายรูปได้นะ ไปครับ นี่เราอยู่เกือบ สองชั่วโมงแล้วนะ ต้องไม่รีบอะถ้ารีบแล้วเหนื่อยไม่หรอกมันเทียบกับเราไม่ได้เพราะเราเป็นทัวร์หอยทาก คนเริ่มเยอะนะครับช่วงนี้ บ่ายโมง เมื่อกี้เราสั่งเซตเป็นหนึ่งเซตก็จะได้อย่างละชามแล้วก็วุ้นเส้นสองชามอันนี้อันแรกเป็น น่าจะลูกชิ้นเต้าหู้ เดี๋ยวลองกินดู
เชีย
กิน
เอาเป็นไง
ชอบ
เป็นไงไหนเล่า
มันเหมือนชิ้นเต้าหู้ปลารสชาติคือไม่ต้องปรับตัวมาก
กินเหมือนบ้านเราเลยเหรอ
กินง่ายมันเหมือนสุกี้อ่ะ อันนี้คือเส้น วุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นอ่ะลองกินนี่ลองกิน
ว้าวน่ากิน
น่ากินดีเป็นไง วุ้นเส้น อร่อยไหม
ก็อร่อยดิ
เนี่ยลองหน่อย
กินกับน้ำซุปนี่แหละ
ลองวุ้นเส้นนี่ เป็นวุ้นเส้นแบบ รสชาติบางๆ แต่อร่อยดี หนุบๆนุ่มๆหนุบๆ อืม เหนียวนุ่มดี ใช้ได้กินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้าครับผม โอเคครับร้านถัดไปเดี๋ยวไปกินไอติมผักชีจ้า มาครับเจอแล้วไอติมผักชี
เอาใช้ดูอย่างมาสนไอติมอะไรอ่ะ วันไอศกรีมไหม
โอเคขอบคุณครับ
ห้าสิบใช่ไหม
อืม
จากครึ่งนึงไหม
อะไรนะครับ
จากครึ่งนึงไหมไม่จ้ะ
ไม่ตัดครับ ขอบคุณครับ เขาถามว่าใส่ผักชีไหมครับอันนี้พูดไทยได้เลยเนาะก็ง่ายครับ เหมาะสำหรับคนไทยอย่างผม <laughs> เขาถามว่าตัดไหม ลองกินดูหน่อย อืม เดี๋ยวขอคำ
All the same.
ยังไม่พูดสักคำเลยเรื่องรีวิว
ผมว่าอร่อย อร่อยตรงถั่วตัด แต่ว่า ไอติมมันจะสักๆหน่อยไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น
แล้วใส่ผักชีแล้วมันเข้ากันไหม
จริงๆต้องใส่ผักชีนะ แนะนำเลยคือกินได้อ่ะ อร่อยอร่อย ครับ ตอนนี้ บ่ายสองสิบเจ็ดนาทีเรากำลังออกจากจิ่วเฟิ่นนะครับ เดี๋ยวไปที่ หมู่บ้านแมว houtong village นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่ามีกี่ตัว เราก็เรียก Uber เลยเนาะเพื่อ save เวลานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านแมวครับ นะครับอันนี้ถึงหมู่บ้านแมวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งมั้งรู้สึก อันนี้มันเป็น Vision Hall อาจจะต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอะครับ เห็นน้องแมวไหม น้องแมว ข้าหลับอยู่
ซูมเข้าไปเลยลูก
ข้าหลับอยู่ ฮัลโหล
Say hi อย่ากวนน้องอย่ากวนน้อง
สวัสดีจ้า มายุ่งเลยอะ
นั่นไงต้องถ่ายไว้เออ
อืม อืม เอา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 โชว์โชว์กล้องโชว์กล้องเอา
นั่นแหละต้องซูม
จับได้ไหม โอ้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  แมวแมวแมว แมว
โชว์ของนะ โชว์ของให้น้องไง โชว์ของให้น้อง โชว์ของให้น้องค่ะสบายไหม สบายไหมลูก
มาจ้า พาแมวมาหาแมว ฮัลโหล
欸，啊，你毋是上
ได้ยินไหม ฮัลโหล
นี่ไงซูมหน้ามันเลย
เมียว
มันคุยด้วย
เมียว
น้องอยากกินอาหารนะ
เมียวหิวเหรอ หิวเหรอ
น้องอยากกินอาหารใช่ไหมคะ
หิวแล้วครับ หิวแล้วครับเมียว เมียว เมียวเมียว ไป เขาบอกให้ขึ้น ไปจะได้เห็นน้องแมว และเราก็จะเห็น เมียว
<laughs>
เมียว
น้องตาขวางเลยนะ
ง่วงเหรอคะอ๋อหลับซะแล้ว น้อง น้อง อ่ารู้ตัวนี่ว่าเป็นน้อง อุ้ย แอบซ่อนอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล ไปซะแล้ว แมวเยอะอยู่ เฮ้ย ดูหางดิ ดูหางดิ สวัสดีจ้า ดุนะน้องน้องตัวนี้ น้องตัวนี้ ไปไหนลูก ไปไหน อันนี้ร้านขายสติกเกอร์โปสการ์ดนะครับ แล้วก็มีอะไร puzzle ด้วยปริศนา ฟ้าแลบหรือเปล่า ก็มีไม้แกะสลักเนาะเพลินเลย โอ้ย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย น้องแมว ตาเอ๋ ตาเอ๋ เหรอ ยิงเหรอยิง อ่ามาแล้ว
รู้ไหมทำไมน้องนั่งตรงนั้น
ร้อนเหรอ
เออประมาณนั้นแหละ
โย โย โย
你不能直接在业务上面直接报案吗？
ฮัลโหล เอ้า นี่ไม่ใช่แมว
ฮัลโหล น้องชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก หลับสบายไหม นอนสบายไหมน้องอะ <laughs> น้องเป็นไรลูก <laughs> น้องนอนท่าไหนคะเนี่ย นอนท่ายากซะด้วย น้องนอนท่ายากเลยนะ น้องไปไหน น้องกลับมาก่อน ถ่ายสามตัวเลยถ่ายทีเดียวได้สามตัว
อาโย โยโยโย โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบ้าน ลืมชื่ออีกแล้ว
หูตรง
Houtong village ก็ชอบแมวก็ฟินๆครับเพลินๆ มีคาเฟ่ มีแมวให้ดูนะครับ ไงก็ลองมาดูกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ